สัพพะทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีครับ เรื่องแปลกๆกับดีเจนกแสกแวกแวก มาแล้วครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ หากใช่อย่าลืมกดแชร์ แต่ที่แน่ๆอย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอของผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะ ตอนนี้ขอเสนอเรื่อง ผีโบกรถ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับตัวผมเอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แม้ว่าวันนั้นจะผ่านมาแล้วปีกว่าๆ แต่ผมก็ไม่เคยลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวผมเลย มันยังคงติดอยู่ในตาแล้วก็หวาดผวาอยู่ในความรู้สึกของผมมาโดยตลอด โดยก่อนหน้านั้นผมได้มีการวางแผนชีวิตเอาไว้ว่า จะเดินทางไปร่วมงานวันคล้ายวันเกิดของผู้ใหญ่ที่เคารพท่านหนึ่งที่จังหวัดน่าน ซึ่งวันคล้ายวันเกิดของท่านนั้น ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนคืออีกหนึ่งวันถัดไปนั่นเองครับ โดยในช่วงดังกล่าวเป็นช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อน ภรรยาของผมเลยถือโอกาสพาลูกไปเยี่ยมตากับยายด้วยเลย ซึ่งเนื่องจากภารกิจการงานของผม ทำให้ผมไม่สามารถที่จะเดินทางไปพร้อมกับพวกเขาได้ เลยให้ภรรยาแล้วก็ลูกเดินทางโดยเครื่องบินไปก่อนล่วงหน้าประมาณ สามถึงสี่ วัน แล้วผมกะว่าจะเข้าไปเคลียร์งานในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ออฟฟิศก่อน และก็ในช่วงบ่ายจะเดินทางออกจากกรุงเทพมุ่งหน้าไปยังจังหวัดน่านโดยทันที และตามปกติของการขับรถยนต์ของผมแล้ว จะเป็นคนที่ขับรถไม่ค่อยเร็วมากนัก จะใช้เวลาในการเดินทางจากกรุงเทพไปน่านประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมง ซึ่งหากได้ออกตามกำหนดการนี้ ผมก็จะถึงน่านราวๆ สองถึงสาม ทุ่ม ก่อนหน้านี้ก็ได้ทำเรื่องการลางาน พร้อมกับได้แจ้งท่านผู้บริหารของบริษัทได้รับทราบแล้ว แต่พอถึงตอนเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหตุการณ์ต่างๆไม่ได้เป็นไปตามที่วางแผนไว้เลยแม้แต่น้อย ในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ผมได้ออกจากบ้านแล้วก็ขับรถมาทำงานตามปกติ ส่วนจำนวนรถยนต์หรือว่าเพื่อนร่วมเดินทางของเช้าวันทำงานในกรุงเทพนั้น ก็ตามที่รู้ๆกันอยู่ จำนวนรถนี่หนาแน่นทั้งผู้ที่เลือกวิ่งข้างล่าง แล้วก็ผู้ที่เลือกวิ่งบนทางด่วน ซึ่งบนทางด่วนนั้นอาจจะมีจำนวนรถพอที่จะมองเห็นอนาคตที่ดีกว่าข้างล่าง แต่ก็ต้องแลกมาด้วยค่าใช้จ่าย เคยมีคนที่คำนวณเอาไว้ว่า วิ่งข้างล่างแม้จะไม่มีค่าทางด่วนแต่ก็จะเสียค่าน้ำมันที่มากกว่าเพราะว่ารถยิ่งติดยิ่งเปลืองน้ำมันนั่นเอง ข้อเท็จจริงจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เช้าวันทำงานปลายเดือนเมษายน เหลือบมองดูเวลาจากนาฬิกาดิจิตอลที่ติดอยู่ในคอนโซลรถเป็นเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที แต่ก็ต้องตกใจเมื่อเห็นหน้าจอดิจิตอลบอกอุณหภูมิข้างนอกรถที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส นี่แดดบ้านเรามันเกิดมาเพื่อเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆเลยนะ รถของผมนั้นวิ่งตามทางด่วนพระรามเก้าเคลื่อนตัวได้เป็นระยะระยะ สลับหยุดนิ่ง เมื่อใกล้กับด่านเก็บเงินอโศกเท่าไหร่ก็ยิ่งเคลื่อนตัวช้ามากๆสักพักก็พบรถที่อยู่เลนขวาสุด กำลังมีการเบี่ยงตัวมาที่เลนกลาง เนื่องจากว่ารถที่อยู่เลนดังกล่าวเสีย มองดูใต้ท้องรถเหมือนจะมีน้ำเจิ่งนอง นั่นก็หมายความว่าหม้อน้ำของรถคงทนความร้อนไม่ไหว เลยแตกนั่นเอง อ๋อ นี่เองคือสาเหตุที่ทำให้รถเช้านี้ติดบรรลัยวายป่วงแบบนี้ มองดูแล้วเป็นรถยุโรปเก่าๆอายุเกือบจะยี่สิบปีแล้ว เก่าขนาดนี้แล้วเอามาวิ่งทำไมกันวะ สร้างปัญหาให้กับคนอื่นๆเขาเดือดร้อนกันเปล่าๆแอบคิดแล้วก็ตำหนิอยู่ในใจ รู้สึกว่าเครียดกับการใช้เวลาอันยาวนานบนท้องถนนของเช้าวันนี้ รถผมเคลื่อนมาเรื่อยๆจะเรียกว่าวิ่งคงไม่ได้เพราะว่ามันเคลื่อนตัวช้ามากๆเรียกว่าคานน่าจะเหมาะสมกว่า ก่อนถึงด่านเก็บเงินค่าทางด่วนอโศกประมาณสักสองร้อยเมตร ก็มาพบรถยนต์ช่องซ้ายสุด มาจอดเสียอีกคัน เจ้าของนี่เป็นผู้หญิงแต่งตัวเหมือนกับคนทำงานออฟฟิศ มายืนอยู่ท้ายรถแล้วก็โบกมือให้รถคันอื่นๆที่ตามหลังเธอมาเบี่ยงตัวไปช่องทางอื่น ก็ยิ่งทำให้รถติดหนักเข้าไปอีก วันนี้มันเป็นวันมหาวิปโยคอะไรกันนะเนี่ยทำไมรถมันถึงได้มานัดกันเสียบนทางด่วนกันซะขนาดนี้นะ เจ้าของรถนี่ไม่ดูไม่แลสภาพรถของตัวเองให้มีความพร้อมในการใช้งานบ้างเลยเหรอเซ็งจริงๆนะ งานที่ค้างอยู่ก็ว่าจะส่งเขาวันนี้ก่อนเที่ยงนี่มันจะทันหรือวะเนี่ย คราวนี้มันเก็บเอาความรู้สึกไว้ในใจไม่ได้จริงๆ ถึงกับต้องตะโกนออกมาดังๆแม้จะอยู่ในรถเพียงคนเดียวก็ตามรู้ทั้งรู้ว่าไม่มีใครได้ยินแน่นอนนอกจากตัวของเราเอง แต่มันก็ดูเหมือนการได้ปลดปล่อยกับความเครียดของสภาพการจราจรในเช้านี้ที่ดีเอามากๆอีกทางหนึ่ง กว่าจะผ่านด่านเก็บเงินค่าทางด่วนอโศกไปได้ เล่นเอาเสนอใจเต็มประดาเลยวันนี้ พอจ่ายเงินค่าทางด่วนอโศกเสร็จแล้วการจราจรก็ไม่ได้วิ่งได้ง่ายๆเพราะว่าสภาพรถติดในเช้าวันนี้มันไม่น่าจะเกิดจากด่านเก็บเงินแต่อย่างใด สาเหตุนี้มันน่าจะมาจากข้างหน้าบนทางด่วนจุดใดจุดหนึ่งแน่ๆที่ทำให้เกิดปัญหารถติดหนักกระทบเป็นใยแมงมุมได้ขนาดนี้ พอผ่านด่านเก็บเงินค่าทางด่วนอโศกมาได้เพียงสองร้อยเมตร ปรากฏว่ามีเสียงระเบิดตู้มเกิดขึ้นทางด้านซ้ายมือของรถเรา เอ๊ะอะไรกันเนี่ย สงสัยจะเป็นรถกระบะข้างๆของเรายางระเบิดเป็นแน่ อากาศมันร้อนสัก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด องศา อะไรอะไรมันก็น่าจะเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละนะตอนนี้ เพียงแต่คิดได้ไม่เท่าไหร่ ความคิดนั้นก็ต้องหยุดลงในทันที เพราะว่าเสียงระเบิดที่เกิดขึ้นเมื่อครู่นี้ หาใช่จากรถของคนอื่นไม่ มันคือเสียงระเบิดจากใต้กระโปรงรถด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายมือของรถเราแน่ๆ เพราะว่ามันยังมีควันพวยพุ่งเล็ดลอดขึ้นมาจากช่องของฝากระโปรงรถ และก็จากซุ้มล้อหน้าด้านฝั่งซ้ายมือของรถเรานี่ ตายละ ไฟไหม้รถเราแล้ว กำลังว่าแต่รถคนอื่นเขาอยู่ว่าไม่ได้ดูแลสภาพให้พร้อมใช้งานมาวิ่งบนท้องถนน โดนเข้ากับตัวเองถึงกับสติหลุดไปเลยทีนี้ ไม่รู้จะเอาอะไรก่อน กว่าจะตั้งสติได้ก็ใช้เวลาไปหลายวินาทีเหมือนกัน เพราะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต สิ่งแรกที่นึกขึ้นได้นั้นก็คือดับเครื่องยนต์เสียก่อน แล้วก็ใส่เบรกมือ เปิดไฟฉุกเฉินเพื่อให้รถข้างหลังเขารู้ว่ารถเรากำลังมีปัญหา เสร็จแล้วก็ส่องกระจกหลังแล้วก็มองกระจกข้าง และก็ค่อยเปิดประตูวิ่งไปดูที่หน้ารถ ทั้งๆที่รู้แล้วว่ารถเสียบนทางด่วนนี้ไม่ควรจะออกมาจากตัวรถ เพราะอาจจะโดนรถคันอื่นเฉี่ยวชนเอาได้ แต่วินาทีนั้นตัดสินใจลงไปทั้งๆที่มีสติอยู่นะ สาเหตุที่ลงไปเพราะคิดว่ารถยนต์คันอื่นๆก็ติดอยู่ยังไม่มีการเคลื่อนตัวแต่อย่างใด ขอเวลาไปส่องดูจุดที่มีควันพวยพุ่งขึ้นมาก่อนเถอะ มันเกิดจากไฟไหม้ แล้วมันไหม้เยอะขนาดไหน จะพอดับไฟได้หรือไม่ แต่เมื่อลงไปแล้วกลับพบว่าไม่มีควันใดๆแล้ว แต่ว่ามีน้ำอะไรก็ไม่รู้ หยดลงบนพื้นทางด่วนนิดหน่อย หรือว่าท่อไฮดรอลิกพวงมาลัย power มันระเบิดนะ ตอนนี้ได้แต่คิดสันนิษฐานไปต่างๆนานา เพราะไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับรถเรากันแน่ เมื่อมองผ่านกระจกรถคันอื่นๆเข้าไปด้านใน ทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวาของรถเรา ต่างก็พบว่าผู้คนซึ่งเป็นเจ้าของรถคันอื่นๆนั้นกำลังจ้องมองมาที่ตัวเราแล้วก็รถของเราเป็นจุดเดียวกัน บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะรถคันนี้ดูใหม่มาก ทำไมถึงได้มีปัญหาเสียแล้ว หรือบางคนอาจจะกำลังสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไอ้หมอนี่ถึงได้ลงมาอยู่นอกรถกันนะ บางคนอาจจะสงสารเพราะว่าแดดมันร้อนขนาดนี้ แล้วต้องมาเดินอยู่นอกรถ เขาคงร้อนเป็นบ้าแน่ๆ หรือบางคนอาจจะมีความคิดเหมือนดั่งที่เราคิดกับรถยนต์สองคันที่จอดเสียอยู่ก่อนหน้านี้ เจ้าของรถทำไมมันไม่ตรวจเช็คสภาพให้รถมีความพร้อม ก่อนออกมาวิ่งบนท้องถนนนะ มีความรู้อะไรเรื่องรถไหมเนี่ย ความคิดในขณะที่ลงไปดูรถมันรู้สึกว่าสับสนรถคนไปต่างๆนานา เราเป็นตัวปัญหาให้กับคนอื่นๆเขาเดือดร้อนจริงๆหรือเนี่ย สักพักรถช่องทางด้านซ้ายมือขวามือของเราก็เริ่มเคลื่อนตัวได้ เราต้องรีบขึ้นรถเสียแล้วอยู่ตรงนี้อันตรายมากอาจจะถูกรถคนอื่นเฉี่ยวชนเอาได้ จึงได้รีบขึ้นรถ รถคันอื่นที่อยู่ข้างหลัง เริ่มรู้ว่ารถเรามีปัญหาเพราะว่าเห็นไฟฉุกเฉินที่เราเปิดอยู่ และเห็นรถคันข้างหน้าหยุดนิ่งอยู่นานไม่เคลื่อนตัวเหมือนช่องทางอื่นจึงได้เบี่ยงออกทางซ้ายมือบ้างขวามือบ้างตามความสะดวกของแต่ละคัน พอกลับขึ้นมาบนรถก็นึกขึ้นได้ว่า ต้องรีบค้นหาเบอร์ของเจ้าหน้าที่บริการทางด่วนให้รีบมาช่วยเรา ขืนเราอยู่ตรงนี้นานคงจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นๆเป็นแน่ เปิดหน้าจอมือถือ และเปิดเข้าไปที่ Google แป๊บเดียวเท่านั้นก็เจอเบอร์โทรแล้วก็ติดต่อขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ทางด่วน เจ้าหน้าที่ก็รวดเร็วจริงๆไม่ถึงห้านาที ก็มีเจ้าหน้าที่สองคนเอารถมาลากรถเราไป ไปจอดไว้ที่ปลอดภัยริมฟุตบาทถนนวิภาวดีรังสิตดินแดง เจ้าหน้าที่ทางด่วนที่มานั่งควบคุมรถ ตอนที่รถทางด่วนลากรถผมลงมา บอกว่าที่เดินทางมาดูรถได้รวดเร็วนั้น เพราะที่พักของเจ้าหน้าที่ก็อยู่ตรงด่านเก็บเงินทางด่วนอโศกนี่เอง ห่างจากจุดที่เรามีปัญหาประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้นเอง มิน่าล่ะถึงได้รวดเร็วขนาดนี้ เป็นบุญของเราจริงๆ หากเจ้าหน้าที่อยู่ไกลต้องใช้เวลาฝ่ารถติดมาลากรถเราเป็นเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนี่ บอกเลยว่าตัวเรานั้นกลายเป็นเนื้อแดดเดียวแน่ๆ เพราะว่าอยู่ในรถก็ไม่กล้าที่จะสตาร์ทเพราะกลัวปัญหาอื่นๆจะตามมา แดดก็แผดเผาสุดๆ ประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงทางศูนย์บริการรถยนต์ยี่ห้อเจ้าตลาดที่ผมได้มีการโทรประสานเอาไว้ ถึงได้มาเอารถของผมขึ้นยานแม่ไปที่ศูนย์บริการที่ไม่ไกลมากเท่าไหร่นักจากจุดที่เจ้าหน้าที่ทางด่วนได้ลากรถผมมาจอดไว้ ในระหว่างที่รอรถยานแม่มารับนั้นก็ต้องขอขอบคุณร่มเงาต้นไม้ที่ทางกทมเขาได้ปลูกเอาไว้ตามฟุตบาทแถวๆนั้นแหละ ที่พอได้กำบังแสงแดดอันร้อนระอุเอาไว้บ้าง ไม่งั้นคงแย่แน่ๆ สรุปแล้วเช้าวันนั้นก็เข้าออฟฟิศไม่ได้อยู่ดี สาเหตุก็ตามที่บอกนั่นแหละครับ เมื่อไปถึงศูนย์บริการปัญหาและอุปสรรคของผมในวันนั้น มันไม่ได้จบลงง่ายๆ พอไปถึงก็ สิบเอ็ดโมงกว่าๆใกล้จะเที่ยงแล้ว เจ้าหน้าที่ก็ต้องหยุดพักเที่ยงก่อน กว่าที่จะได้ตรวจเช็คแล้วก็รู้สาเหตุที่เกิดเสียงระเบิดในห้องเครื่อง บนทางด่วนของรถผมเมื่อตอนเช้านั้น มันเกิดจากอะไรกันแน่ กว่าจะได้รู้ก็ปาเข้าไปเกือบๆบ่ายสองโมงแล้ว ตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่แรกว่าจะออกเดินทางไปจังหวัดน่านตั้งแต่เที่ยงวันนั้น ตอนนี้ความหวังมันได้สูญสลายไปหมดสิ้นแล้ว และก็ไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่าทางศูนย์บริการจะสามารถแก้ไขปัญหารถของเราให้แล้วเสร็จภายในวันนี้ได้หรือเปล่าด้วยซ้ำ เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจเช็ครถของเรา ดูแล้วก็พบว่าสาเหตุที่มีเสียงระเบิดและก็มีควันเกิดขึ้นบนทางด่วนเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมานั้น เป็นการระเบิดของท่อแอร์ สิ่งที่ผมมองเห็นคล้ายๆกับควันไฟสีขาวพวยพุ่งออกมานั้น มันไม่ใช่ควันไฟแต่อย่างใด แต่มันคือไอของน้ำยาแอร์ที่ท่อมันระเบิดนั่นเอง สิ่งที่เลวร้ายแล้วก็จะตัดหนทางในการเดินทางไปน่านของเราในวันนั้นอีกอย่างก็คือ ท่อน้ำยาแอร์ที่เกิดระเบิดในรถรุ่นของผมที่วางจำหน่ายมาเป็นระยะเวลา สี่ ปีนั้น ยังไม่เคยเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นกับคันไหนในรถรุ่นนี้มาก่อนเลย ทางศูนย์บริการจึงไม่ได้สต็อกอะไหล่ชิ้นนี้ไว้เลยแม้แต่ชิ้นเดียว หากสั่งจากทางสำนักงานใหญ่ในตอนนี้กว่าจะได้ก็เที่ยงๆของวันพรุ่งนี้ นั่นหมายความว่าเย็นๆของวันพรุ่งนี้ผมถึงจะได้กลับน่าน งานวันคล้ายวันเกิดของท่านผู้ใหญ่ที่เคารพจะจัดขึ้นในเวลา สิบโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ แล้วอย่างนั้นจะไปทันได้ยังไง จึงได้ลองลองขอร้องให้ทางเจ้าหน้าที่ของศูนย์บริการหาหนทางช่วยเหลือ โดยเจ้าหน้าที่ที่ดูแลตรวจรับรถของผมตั้งแต่ตอนแรกที่นำรถมาถึงศูนย์บริการ จึงได้พาผมเข้าพบผู้จัดการฝ่ายช่าง โดยผู้จัดการฝ่ายช่างก็ทราบถึงความจำเป็นที่ผมจะต้องใช้รถในวันนี้ จึงได้บอกว่าจะไปหาซื้ออะไหล่เทียบจากร้านอะไหล่ข้างนอกมาให้ เพราะว่ารถยี่ห้อที่ผมใช้นี้เป็นยี่ห้อที่เขาบอกว่ามีอะไหล่หลายเกรดหลายระดับมากๆในท้องตลาด เพื่อเห็นข้อดีในเรื่องนี้ก็วันนี้แหละนะครับ เนื่องจากอะไหล่ที่ผมจะต้องเปลี่ยนในวันนั้นมีราคาไม่แพงมากนัก เพียงหกร้อยกว่าบาทเท่านั้น ทางศูนย์บริการเลยตัดสินใจดำเนินการให้ เพราะการที่ศูนย์บริการไปหาซื้ออะไหล่เทียบมาใส่รถของลูกค้า แทนการสั่งซื้อจากสำนักงานใหญ่นั้น ถือว่าผิดข้อสัญญาอย่างร้ายแรงมากๆ ทางบริษัทรถสามารถที่จะยกเลิกสัญญากับผู้แทนจำหน่ายได้ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ศูนย์บริการยักษ์ใหญ่ในกรุงเทพรายนี้มากๆเลยนะครับ ถือว่าได้ใจผมไปสุดๆ หากจะซื้อรถยี่ห้อเจ้าตลาดยี่ห้อนี้คันต่อๆไป คงไม่ไปที่โชว์รูมอื่นเป็นแน่ สรุปว่าทางศูนย์บริการซ่อมระบบแอร์รถยนต์ของผมเสร็จก็ปาเข้าไปห้าโมงครึ่งแล้ว เพราะช่างบอกว่ามันเปลี่ยนยากมาก เพราะห้องเครื่องที่จะเดินท่อแอร์ใหม่นั้นมันแคบมากๆ มือไม้ที่สอดเข้าไปก็ต้องค่อยๆทำ และต้องใช้เวลานานหน่อย และทำอย่างประณีตมากๆ เดี๋ยวจะไปโดนส่วนอื่นๆเป็นรอยเสียหายได้ พอเอารถออกจากศูนย์บริการ ผมก็รีบขึ้นทางด่วนโทเวเพื่อหนีรถติดข้างล่าง ที่เป็นถนนวิภาวดีรังสิตช่วงขาออกโดยทันที ดวงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า เมื่อรถผมวิ่งมาถึงอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และกว่าจะมาถึงจังหวัดนครสวรรค์ก็เกือบสามทุ่มแล้ว การเดินทางออกต่างจังหวัดในครั้งนี้ เพื่อนร่วมเดินทางไม่ค่อยหนาแน่นเพราะว่าเป็นช่วงกลางสัปดาห์ จึงถือว่าขับสบายสบายแต่ก็ไม่ได้ใช้ความเร็วมากนัก อยู่ระหว่างประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดูแล้วมันปลอดภัยดี หากเกิดอะไรขึ้นก็พอเอารถไหว และอีกอย่างก็ปลอดภัยจากใบสั่งของตำรวจ เรื่องการตรวจจับความเร็วด้วย สามทุ่มเศษๆแวะทานข้าวเติมพลังที่ร้านอาหารข้างทางแถวแถวเขตจังหวัดพิจิตร ถือว่าเป็นการพักรถไปในตัวด้วย และหลังจากนั้นก็ออกเดินทางต่อไปเรื่อยๆ ผ่านจังหวัดพิษณุโลก จนมาถึงจังหวัดอุตรดิตถ์ก็ห้าทุ่มเศษๆแล้ว เมื่อออกจากตัวเมืองอุตรดิตถ์ได้ประมาณ สิบ กิโลเมตร ก็จะเริ่มเข้าสู่หนทางอันคดเคี้ยวบนภูเขาสูง อ้อมไปอ้อมมา หากใครเคยเดินทางมาตามถนนสายนี้ เมื่อมาถึงบริเวณที่ผมว่านี้ จากที่ท่านนั่งเบาะสบายสบายท่านก็จะเริ่มอยู่ไม่เป็นสุขแล้ว เมื่ออยู่ในรถร่างกายของท่านก็จะโยกไปโยกมาตามแรงเหวี่ยงของรถ ในขณะที่กำลังเข้าโค้งซ้ายขวา ดีไม่ดีถึงกับเวียนหัวคลื่นไส้อ้วกออกมาก็มี สำหรับบางท่านที่มีปัญหาในการนั่งรถ ผมขับรถมาถึงอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ เมื่อตอนเที่ยงคืนพอดี หลังจากนั้นก็ผ่านตัวเมืองแพร่ มุ่งหน้าไปที่อำเภอร้องกวาง ซึ่งเป็นอำเภอลำดับสุดท้ายของจังหวัดแพร่ก่อนเข้าสู่เขตจังหวัดน่าน รอยต่อของจังหวัดแพร่กับจังหวัดน่านนั้น เต็มไปด้วยภูเขาสูง ถนนหนทางคดเคี้ยวไปมาตามไหล่เขา บางจุดก็ต้องขึ้นเขาสูง ทางลงเขาก็ลาดชัน แต่ในปัจจุบันนี้เริ่มดีขึ้นมาก เพราะกรมทางหลวงเขาได้มีการทำใหม่ ขยายถนนจากสองช่องจราจรเป็นสี่ช่องจราจรแล้ว ส่วนไหนที่โค้งเยอะก็ตัดให้ตรงขึ้นมาบ้าง ทำให้การเดินทางสะดวกขึ้นกว่าเมื่อ ยี่สิบ ปี ที่ผมเคยมาทำงานอยู่ที่น่านในตอนนั้นเยอะ แม้ว่าในตอนนี้ถนนสายแพร่น่านจะยังไม่ใช่สี่ช่องจราจรตลอดสาย จะเหลืออยู่ประมาณ สิบ กิโลเมตรเท่านั้นที่ยังเป็นถนนแบบสองช่องจราจรวิ่งสวนกันไปมา ณ เวลานี้บางส่วนก็เริ่มลงมือขยายถนนต่อแล้ว ผมขับรถมาถึงรอยต่อของจังหวัดแพร่กับจังหวัดน่าน เมื่อตอนตีหนึ่งพอดี ในช่วงนี้ต้องเร่งเครื่องยนต์เพื่อขึ้นเขา เพราะว่าเป็นช่วงที่ถนนจะสูงชันมากที่สุดของถนนเส้นนี้ พอรถไต่เขาขึ้นมาได้สักพัก เราก็จะเห็นป้ายสีฟ้าตัวหนังสือสีขาวเขียนคำว่า ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดน่าน นั่นหมายความว่าตอนนี้เราเข้าสู่เขตจังหวัดน่านจุดมุ่งหมายปลายทางในการเดินทางของผมในครั้งนี้แล้ว ขับรถเลยป้ายยินดีต้อนรับสู่จังหวัดน่านมาได้สักประมาณ สองร้อย เมตร ด้านขวามือก็จะเห็นแสงไฟสว่าง นั่นคือศาลเจ้าพ่อเขาครึ่ง เป็นเจ้าพ่อประตูเมืองของจังหวัดน่าน เป็นที่เคารพสักการะของผู้เดินทางผ่านไปมา คนเมืองน่านหรือว่าผู้ที่สัญจรไปมาบนเส้นทางสายนี้เป็นประจำจะรู้ว่า เมื่อขับผ่านศาลเจ้าพ่อเขาครึ่ง จะต้องบีบแตรรถเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และก็เพื่อเป็นการขอทางตามที่ผู้คนเขาเล่าต่อๆกันมา ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผ่านบริเวณนี้ต้องบีบแตรทั้งขาไปและก็ขากลับไม่ได้ขาด จากการสังเกตจำนวนเพื่อเดินทางในช่วงเวลากลางคืนจากอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ จนมาเข้าสู่จังหวัดน่านในคืนนี้นั้น ไม่มีรถวิ่งสวนหรือว่าวิ่งตามเลยแม้แต่คันเดียวก็ว่าได้ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงเวลามันดึกมากแล้ว ผู้คนก็คงจะหลับไหลกันไปหมดแล้ว ผมค่อยๆขับรถลงจากเขาครึ่ง ระบบเกียร์อัตโนมัติของรถผม มันปรับเกียร์ต่ำลงเอง เมื่อรถวิ่งลงทางลาดชัน เพื่อให้เครื่องยนต์ช่วยเบรกอีกทาง ดังนั้นในช่วงนี้เสียงเครื่องยนต์จะดังกว่าปกติ ถนนในช่วงนี้เป็นแบบสองเลนสวน แต่ก็ขับง่าย เพราะไม่มีรถคันอื่นวิ่งสวนหรือว่าวิ่งตามหลังผมมาเลย ผมขับรถมาแบบสบายๆ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปตามความคดเคี้ยวของถนนสองข้างทางเต็มไปด้วยป่าไม้มืดสนิท คนที่ไม่เคยใช้ถนนสายนี้มาก่อน เมื่อเจอสภาพแบบนี้ในยามค่ำคืนดึกสงัดอย่างนี้ด้วย ต่อให้เป็นคนที่ใจแข็งเด็ดเดี่ยวขนาดไหนก็ตามแต่ เมื่อเดินทางคนเดียวก็ย่อมที่จะหวั่นไหวบ้าง ไม่มากก็น้อยละนาผมว่า แต่สำหรับผมแล้ว เคยเดินทางบนเส้นทางสายนี้มากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ดังนั้นจึงไม่เคยกลัวอะไรแม้จะเดินทางด้วยตัวคนเดียวก็เถอะ เพราะผมรู้ว่าคนในบริเวณนี้เป็นคนดี รักสงบ ไม่เคยได้ยินข่าวว่ามีการดักปล้นทำร้ายกันมาก่อนเลย จะเดินทางในช่วงเวลาไหนๆก็มั่นใจได้ว่าปลอดภัยจากเหตุการณ์แบบนี้อย่างแน่นอน แต่เรื่องน่ากลัวหรือว่าสิ่งลี้ลับอื่นๆที่มองไม่เห็นนั้น ผมไม่รับประกันนะครับ เพราะตัวผมเองแม้จะสัญจรบนถนนสายนี้มานักต่อนักแล้วก็ตาม แต่เหตุการณ์สุดหลอนเพิ่งมาเกิดกับตัวผมในคืนรอยต่อของวันที่ ยี่สิบสี่ กับเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีที่ผ่านมานี่เองครับ ตอนที่ผมขับรถเข้าโค้งก่อนที่จะถึงหมู่บ้านปางมอน ตำบลอ่ายนาไล อำเภอเวียงสาประมาณสักหนึ่งหรือว่าสองกิโลเมตร ก่อนที่จะถึงด่านห้วยน้ำอุ่นนั้น ในขณะที่รถกำลังเข้าโค้งเลี้ยวขวาอยู่นั้น สายตาด้านซ้ายของผมเหลือบมองไปตามแสงไฟหน้ารถ ไปกระทบกับร่างร่างหนึ่ง สูงประมาณสักสองเมตรหรือว่าสองเมตรเศษๆเห็นจะได้ ยืนติดเหล็กกันหลุดโค้งด้านนอกถนน รูปร่างลักษณะโปร่งใสสีขาวขุ่น คล้ายๆแผ่นอะคริลิกใสๆ มือหงิกงอ คล้ายกับคนแขนลีบเล็กผิดปกติ ทำท่าเหมือนมือด้านขวาของเขา กำลังยืนโบกรถผมอยู่ แค่ หนึ่งถึงสอง วินาทีที่สายตาของผมไปกระทบกับร่างนั้น ทำให้มีผลต่อการทำงานของหัวใจผมทันที มันเหมือนหัวใจผมจะหยุดเต้น แขนขาทั้งสองข้างอ่อนแรงกระทันหัน เมื่อรถผ่านโค้งนั้นไปประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาที ผมพยายามจะมองกระจกมองหลังกลับไปมองให้แน่ใจอีกครั้งว่า สิ่งที่เราเห็นนั้น มันไม่ใช่ป้ายบอกทางหรือว่าป้ายโฆษณาใดๆนะ แต่ผมก็ทำไม่ได้แล้ว เพราะว่ารถกำลังเข้าโค้งด้านซ้ายมือ จำเป็นที่จะต้องประคองพวงมาลัยรถต่อไป และพยายามที่จะเรียกสติที่กำลังตกใจกับภาพที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตให้กลับคืนมา โดยการดูลมหายใจเข้าออก แล้วก็ท่องพุทโธ พุทโธ อยู่เกือบนาที หัวใจแล้วก็แขนทั้งสองข้างจึงกลับมาทำงานได้ตามปกติ รถวิ่งผ่านหมู่บ้านปางมอน สักพักก็มาถึงด่านห้วยน้ำอุ่น ในใจผมยังครุ่นคิดอยู่ว่า ภาพที่เราเห็นเมื่อครู่ที่ผ่านมานั้นมันคืออะไรกันแน่ ทำไมมันถึงมีผลต่อระบบการทำงานของร่างกายของเรามากมายขนาดนี้ ผมขับรถมาถึงบ้านของพ่อแม่ภรรยาผมในตัวเมืองน่านเมื่อตอนตีสองพอดี ตอนแรกไม่กล้าเล่าให้ภรรยาฟัง เพราะกลัวว่าคนอื่นจะกลัวตามไปด้วย หลังจากอาบน้ำเสร็จก็เข้านอน ในใจยังคิดอยู่ว่า ตอนขากลับกรุงเทพหากไปถึงบริเวณที่ผมเจอเหตุการณ์อันน่ากลัวนั้น เป็นเวลาเช้าๆท้องฟ้าสว่างแล้ว จะขับรถช้าๆและดูให้มันชัดๆสิว่ามันคืออะไรกันแน่ เพราะตั้งใจจดจำโค้งดังกล่าวไว้เป็นอย่างดี หากตอนขากลับออกจากตัวเมืองน่านไปทางแพร่ โค้งนี้จะเป็นลำดับที่สองเมื่อออกจากหมู่บ้านปางมอนตำบลอ่ายนาไลนั่นเอง เหตุการณ์อันน่ากลัวนี้ยังไม่จบครับ เมื่อตอนเช้าขึ้นมาทางครอบครัวภรรยาผมและก็ตัวผมเอง ก็ได้ไปร่วมงานวันคล้ายวันเกิดของญาติผู้ใหญ่ เสร็จแล้วก็กลับบ้าน ขับรถขึ้นไปเที่ยวตามวัดต่างๆทางตอนเหนือของตัวเมืองน่าน ที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ในช่วง ห้าถึงหก ปีมานี้จังหวัดน่านกำลังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบธรรมชาติ หรือรูปแบบชีวิตอันเรียบง่ายของวิถีคนน่าน เรียกได้ว่าตอนนี้เมืองน่านไม่ได้เงียบเหงา เหมือนเมื่อตอนช่วง ยี่สิบ ปีตอนที่ผมเคยมาทำงานอยู่ที่นี่แล้ว คืนต่อมา ผมได้นอนพักที่บ้านของพ่อแม่ภรรยาผมเหมือนคืนที่ผ่านมา ตอนกลางคืนผมก็ฝัน มันเป็นความฝันที่แปลกประหลาดจริงๆ มันเหมือนจริงมากๆ ผมฝันว่าผมกำลังนอนอยู่บนเตียงนอนที่ผมกำลังนอนอยู่ในตอนนี้แหละ ในฝันนั้นเหมือนกำลังรู้สึกตัวขึ้นมาเพราะว่าด้านขวามือมีคนมานอนเบียดผมแน่นมากๆ เอ๊ะใครกันนะมานอนเบียดอยู่ตรงนี้ ผมจึงลุกขึ้นมานั่ง ห้องมันมืดมากๆ มองไม่รู้ว่าใครมานอนอยู่ตรงนี้ ในใจผมตอนนั้นอยากรู้ว่าใครกันนะทำไมถึงมานอนเบียดเสียดเราสักขนาดนี้ จึงได้เอามือด้านขวาของผมนี่ คลำไปที่ตัวของคนที่นอนอยู่นั้น จับไปที่แขนเป็นแขนที่มีลักษณะกล้ามเนื้อแข็งคล้ายๆผู้ชาย พบว่าร่างนั้นใส่เสื้อเชิ้ตผู้ชายด้วย เพราะว่ามือไปสัมผัสแล้วนึกออกเลยว่าเนื้อผ้าแบบนี้มันเสื้อเชิ้ตนะไม่ใช่ผ้าล่มหรือว่าผ้ายืดแน่ๆยังไม่แน่ใจผมจึงจับไปที่เส้นผมของคนที่มานอนเบียดผมอยู่ตรงข้างอีก พบว่าเป็นคนไว้ผมยาว แต่เส้นผมที่มือผมสัมผัสไม่ใช่ผมของผู้หญิงแน่ แม้จะไว้ผมยาวเหมือนกับผู้หญิงก็เถอะเพราะว่าเส้นผมใหญ่หงิกงอขาดการดูแลเอาใจใส่ อย่างนี้เป็นเส้นผมของผู้ชายแน่ๆไม่ผิดหรอก แต่ผมนั้นง่วงนอนมากเพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาได้นอนไม่กี่ชั่วโมงเอง จึงไม่ได้สนใจอะไรต่อไปแล้วใครใคร่นอนก็นอนไปเถอะในใจคิดอย่างนั้นจริงๆ จึงได้ขยับออกมาจากร่างนั้นโดยไม่ได้สนใจต่อเลยว่าคนที่มานอนเบียดเรานั้นจะเป็นใคร เพียงแต่คิดในใจว่าที่นอนตั้งกว้างขวางมานอนเบียดเราทำไมกันวะ เสร็จแล้วในความฝันที่สุดแสนจะเหมือนจริงของผมนั้น ผมนอนต่อ พอลงนอนต่อ ก็ฝันใหม่อีกว่าผู้ชายที่มานอนอยู่ข้างๆผมนั้นเป็นดวงวิญญาณดวงหนึ่งที่ตายมานานแล้ว แต่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดที่ไหน จะด้วยเหตุผลกลใดเขาก็ไม่ได้บอก เขาบอกแต่ว่าเขารู้ล่วงหน้าว่าผมนั้นมีการวางแผนที่จะเดินทางมายังจังหวัดน่านในช่วงบ่ายของวันที่ยี่สิบสี่เมษายน หากผมออกจากกรุงเทพช่วงบ่ายโมงตามที่ผมได้กำหนดเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกนั้น ผมก็จะมาผ่านจุดที่เขาอยากให้ผมเห็น มันเป็นช่วงเวลาประมาณสักสองทุ่ม ในช่วงเวลาดังกล่าวมันยังไม่ดึกมากพอ ผู้คนยังคงสัญจรไปมาเยอะแยะ ทำให้ไม่สะดวกที่จะให้เจอ สรุปแล้วเขาจึงทำให้เกิดเหตุการณ์ท่อแอร์รถยนต์ของผมระเบิด ผมต้องเสียเวลานำรถเข้าซ่อม และได้ออกเดินทางในเวลาใหม่ตามที่เขาเป็นผู้กำหนดและวางแผนไว้ทุกอย่าง เขาบอกว่าที่ผ่านมาในหลายๆชาติ ผมกับเขาเคยเกิดร่วมชาติกันมาก่อน เคยได้พึ่งพาอาศัยกันมาบ้าง เขาจึงนึกออกว่าเขาจะไปหาใคร ผมได้เข้าไปในข่ายความคิดของเขา ดวงวิญญาณดวงนี้ เขาจึงเป็นผู้กำหนดนัดหมายที่จะให้เกิดเรื่องดังกล่าวขึ้นมาเอง นั่นหมายความว่า หากเป็นไปตามที่เขาบอกในความฝันของผม สิ่งที่บอกว่าชีวิตเราเราเป็นผู้กำหนดเองนั้น มันคงไม่ใช่แล้วสิ บางทีชีวิตของคนเราอาจจะมีสิ่งลึกลับ หรือสิ่งที่มองไม่เห็นมาเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของเราเองก็เป็นได้ ก่อนที่เขาจะไปเขาบอกว่า ขอโทษนะที่ทำให้ตกใจในคืนนั้น เขาขอว่าหากเวลาทำบุญใส่บาตรหรือว่านั่งสมาธิ ช่วยที่ส่วนกุศลเหล่านั้นให้เขาบ้าง ดวงวิญญาณของเขาจะได้พบกับความสุขจากผลบุญเหล่านั้นบ้าง และเผื่อจะได้มีโอกาสไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่านี้บ้าง ในวันเดินทางกลับกรุงเทพ ผมเดินทางพร้อมด้วยลูกและภรรยา พอมาถึงจุดที่ผมเห็นดวงวิญญาณดวงนั้น ในช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ผมพยายามขับรถช้าๆ เพื่อดูว่าจุดดังกล่าวนั้นมีป้ายโฆษณาหรือว่าป้ายบอกทางอะไรหรือไม่ ที่ตอนกลางคืนเมื่อเห็นแล้วที่จะทำให้เราเข้าใจผิดคิดว่าเห็นผีไปได้ ดูจนทั่วแล้วก็ไม่มีอะไร ดังนั้นภาพที่เราเห็นในคืนนั้นคงจะเป็นดวงวิญญาณที่เขามาเข้าฝันผมในคืนถัดมานั้นจริงๆ และยังตามไปนอนเบียดผมถึงที่นอน เพื่อจะได้สื่อให้ผมได้เห็นถึงวัตถุประสงค์ที่เขาต้องการอีกด้วย และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา เมื่อเวลาที่ผมได้ทำบุญใดๆก็ตามจะพยายามกรวดน้ำส่งบุญกุศลไปให้กับดวงวิญญาณต่างๆที่เป็นทุกข์เรื่อยมา ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อเฉพาะบุคคล คนที่ไม่เชื่อจะพูดหรือว่าเล่าให้ฟังยังไงก็จะไม่มีวันเชื่ออยู่แล้ว ยังไงก็ขอให้ฟังเพื่อความบันเทิงไปก็แล้วกันนะครับ แต่สำหรับผมแล้วในทุกวันนี้ หากนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนสายเส้นทางแพร่น่านทีไร ภาพที่ผมเห็นในกลางดึกวันนั้น หากเรายังนึกถึงมัน มันก็ยังคงชัดเจนอยู่ในความรู้สึกของผมจนถึงวันนี้ แต่สำหรับข้อดีของการเจอเรื่องนี้ ผมรู้สึกว่ามันทำให้มีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้น ความหวาดระแวงหรือว่าหวาดกลัวต่อสิ่งลึกลับกลับน้อยลงครับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพครับ หากฟังเรื่องของผมแล้วชอบ อย่าลืมกดไลค์ หากใช่อย่าลืมกดแชร์ แต่ที่แน่ๆอย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับ และก็เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอของผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะ ขอได้รับความขอบคุณจากผมดีเจนกแสกแวกแวกพบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ